ทักทายกันอีกเช่นเคยครับสำหรับเกษตรเชิงดอยนะครับ วันนี้มาดูมะม่วงนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ อยู่คู่สังคมไทยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่า มะม่วงนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็เหมือนกับกล้วยนะฮะ บอกว่าเรื่องกล้วยๆมันไม่กล้วยนะครับ บางทีบางตัวนะครับ บางชนิดพันธุ์มะม่วงก็เหมือนกันครับมะม่วงก็ บางพื้นที่นะครับ หรือว่า บางสภาพ ภูมิอากาศที่ต่างกันนั่นก็ การตอบสนองหรือว่าการให้ผลผลิตก็อาจจะไม่เท่าไม่เท่ากันนะครับ ส่วนข้างหลังนี้เป็น มะม่วงแก้วขมิ้นครับ ซึ่งเป็นพืชที่ นำมาทดลองปลูกแล้วก็ การ ตอบสนองเรื่องผลผลิตโอเคครับ แต่มันจะยุ่งยากนิดหน่อยตรงที่ว่า การดูแลรักษาเรื่อง ของผลนะครับ มันถ้าจะให้ดีจริงก็ต้องห่อ แต่ทุกปีที่ผ่านมาก็ห่อบ้างไม่ห่อบ้างไม่ไหวนะเพราะมันมันจำนวนมากนะมีเยอะหลายสิบต้น ก็ต้องปล่อยตามอัตภาพไปแต่ว่าเรื่องรสชาติเรื่องอะไรต่างๆนี่ หรือคุณภาพเนื้ออะไรต่างๆโอเคครับสำหรับพื้นที่เราเพราะเราเป็นพื้นที่ที่อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ ก็ทำให้มะม่วง สามารถที่จะสะสมอาหารหรือว่าสะสม ปริมาณแป้งนะครับ ที่จะเป็นเนื้อมะม่วงนะครับได้นาน คือมะม่วงตรงนี้นะมัน สามารถที่จะอยู่ ยืนนานได้ถึงหลังฤดูนะครับ เพราะว่ามะม่วงจากพื้นราบหรือว่าข้างล่างนี่จะหมดไปแล้วแต่ของเรานี่ก็ยัง ยังมีติดต้นนะครับ เป็นหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่น่าเล่นสำหรับพื้นที่ บนดอยบนเขานะครับมะม่วงแก้วขมิ้นครับ